สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โอ้ my god เห็นเราแบบว่า everyday บางๆ ใสๆอะไรอย่างนี้แล้วนั้นอุ้ยแล้วนี่ใครอะคะคุณผู้ชมวิกกี้สุดิศาเจต
พี่หนึ่งเป็นคนเดียวเลยนะที่พูดว่านี่เหมือน
ฉันว่าเหมือน
จริงเหรอไม่มีใครบอกมาก่อนแนะนำน้องเร็วเดี๋ยวเขาคิดว่าชื่อวิกกี้จริงๆ
เอ อ ก็คือนี่นะคะ น้องไทน์ Vvalentines จากเพจ V Valentine
ขอบคุณค่ะ
เออเขาชื่อไทน์นะคะหลายคนจะบอกว่า
วี
น้องวี หลายคนหนักกว่านี้อีก คุณเลน <laughs> ไม่มี ไม่มีใครชื่อคุณเลน
ไม่มี
คุณไทน์นะคะวันนี้ดิฉันนะคะ
คุณไทยค่ะ
อยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว เพราะดิฉันเหงา ดิฉันก็เลยอยากจะชวนคุณไทน์มาลองผลิตภัณฑ์ที่เป็นตำนานเขาเรียกว่ารองพื้นขวดแก้วในตำนาน นั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
Estēe Lauder Double Wear Stay in Place Makeup ซึ่งตัวเนี้ยหลายคนก็แบบว่า เอ๊ะ มันปกปิดเป็นไงนะ แล้ว finishing มันเป็นไงว่า มันใช้แล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เพราะว่าลุคนี้ที่มันอยู่บนหน้าเนี้ยก็คือ เราสองคนก็ใช้ตัว Double Wear นี้ทั้งคู่นะจ๊ะ
ใช่ถูกต้อง
แต่เราใช้แบบกรรมวิธีที่ไม่เหมือนกันเออ
ถึงได้ finish look ออกมาแบบนี้
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผิวของน้องไทน์และผิวอย่างดิฉันนั้นกับ Double Wear นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยค่ะ ปิ้งเฮ้ยเรากลับมากับหน้าสดแล้วว่าดูดิ แล้วหน้าสดของนี่ก็คือดูแบบ
เบอร์นี่ก็มีสิวไม่เห็นเหรอเนี่ยเม็ดใหญ่มากดูก่อน
ดูเข้ารูเข้ารอยมีแค่หนึ่งไง
ที่แบบ
แต่นี่คือแบบริ้วรอยจากสงครามอ่าวเปอร์เซียคือเยอะมากจริงๆ
แต่รอยก็คือใกล้หายแล้วป่ะไม่ใช่สิวสิวอักเสบอะไรเงี้ย
ผิวไทยเป็นแบบยังไง
ธรรมดากึ่งไปทางแห้งอะค่ะคือหลังล้างหน้าเสร็จก็คือแห้งมาก
อืม ค่ะอะไรไม่ต้องมาค่ะเขอะหรอกกัน
ชินไงเวลาออกกล้องก็เป็นคนพูดพอตลอด
เดี๋ยวพาทายแบบเละเทะหรอ ซึ่งอันนี้เป็นคนผิวคล้ายๆกันก็คือเป็นคนผิวผิวผสมแหละ ซึ่งมันค่อนไปทางมันซึ่งก็ดีเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันจะได้รู้ว่ามัน
อืมอืมอืม
perform ได้เป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลงตัว primer เขาก่อน ตัวนี้เป็นตัวแบบเราก็ไม่ไม่เคยใช้เลย
ใช่แต่เขาบอกว่ามันจะทำให้แบบผิวเนี่ยพร้อมต่อการลงรองพื้นทันที
ตัวนี้ชื่อว่า Estēe Lauder Double Wear Flawless Hydrating Primer นะจ๊ะ มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า ด้วย พี เอ บวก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 สี่บวกไปเลยยาวนานเลยเบอร์นั้นน่ะยาวมาก
บวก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 
อ่ะอ่ะอ่ะเนื้อก็มีความแบบ milky milky
นี่รู้สึกว่าแบบเหมือนลงกันแดดเลยอะ
มันอาจจะให้เอฟเฟกต์ที่แบบ brightening นิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้หน้าแบบขาวมากนะ ลงด้วยมือนี่แหละ คลาสสิกมันก็เก่ง เพราะว่าคำว่า Estēe Lauder แบบว่า มันเป็นแบรนด์ที่ดีอ่ะนึกออกปะเราจะมาเล่นเละๆเทะๆอย่างเงี้ยเราแบบศูนย์นะ
หน่อย ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแบบอ่ะวัยรุ่นหรือว่าแบบ first jobber อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะเขาก็ไม่ได้ต้องเป็นคนหญิงสาวมีอายุเท่านั้นจริงๆแบบ
มันมี product เยอะมากใช้ได้ทุกวัยจ้ามันมีความ
วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ จริงๆ ตื่นขึ้นมานิดนึง
bright ขึ้นมาเห็นปะ
อืม ดูแบบชุ่มชื้นด้วย
ความที่ชื่อรุ่นก็คือ
เด้งๆ
Hydrating Primer
Hydrating Primer ขายของเก่งจริงๆเลย
ใครขายไม่มี
ไม่เราแบบขายแบบเนียนๆ เออ
เนียนๆพูดไปเรื่อยๆแต่ก็บอก
ไปเรื่อยแต่ว่า คือเนี่ยไม่ได้ขายของนึกออกปะ คือไม่ได้ขาย คือ คือก็ใช้ให้ดูแต่ว่าก็คือ Hydrating Primer เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวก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 สี่บวกเท่านั้นแหละ
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
ยังไม่ถึง product สักที
ไม่มี อ่ะ พร้อมลงรองพื้นทันทีโอเค
อ๋อค่ะ
รองพื้นวันนี้ที่เราจะมาลองกันก็คือ Double Wear Stay in Place Makeup นะ ตัวขวดแก้วนี้เป็นตำนานตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้ปะ
สมัยรับปริญญา
หรือว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นช่างที่แบบแต่งหน้า happy กับสิ่งนี้มาก
ใช่ ใช้จนขวดแก้วก็คือเลอะเทอะ
เรา จริงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าเราอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้แค่วันรับปริญญาก็ได้ ใช้เป็น everyday look ก็ได้
มันสามารถ ใช้ทุกวันได้จ้า
ใช่ขึ้นอยู่กับว่าการลงเทคนิคที่ทำให้มันดู
อืม
everyday
เดี๋ยวเราขอเลือกสีผิวให้เข้าก่อนละกัน
ด้วย
เพราะว่าทาง Estēe Lauder คือใจดีกับเรามาก ส่งมาให้ครบจุกจุกจุกถึงสามสิบห้าเฉดสี
เยอะมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะเลือกให้ดูผิวเราอ่ะมันควรจะใช้แบบสีประมาณไหน
ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้แล้วแหละ เพราะว่าเราใช้กันอยู่แล้วเนาะ รู้เฉดสีอยู่แล้วแต่ไหนๆก็ได้ครบแล้ว
ใช่เราพอจะรู้แล้ว
คืออยากรู้ว่ามีเฉดสีไหนที่ใกล้เคียงกับผิวเราอีก
อ่ะเดี๋ยวเราลอง Estēe Lauder นะคะ รหัสสีเนี่ยเขาก็จะมีตัว C ตัว N แล้วก็ตัว W ซึ่งตัว
ใช่
C อ่ะอยู่ตรงตูดอย่างนี้นะคะตรงตูดอ่ะมันจะมีแบบ C N W ซึ่ง
เห็นไหม ถูกแล้ว เออ
C เนี่ยมันคือสีในทาง cool เป็น cool tone
อืม
อมชมพูใช่ไหม N เนี่ยจะเป็น neutral ตรงกลาง เราไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจาก neutral หรือ natural กันแน่ แต่ว่ามันเป็น message เดียวกันคือสีที่แบบตรงกลางไม่ชมพูไปไม่เหลืองไปแต่ถ้า
ตรงกลาง ไม่เหลืองไป โอเค
W เนี่ยจะเป็น warm เป็นโทนเหลือง ซึ่งผิวของไทยเนี่ยเป็นโทนประมาณไหน
เคลียร์ เป็นโทนเหลืองค่ะ เพราะปกติจะใช้ W ตลอดเลยของ Estee พี่หนึ่งล่ะ
อืม แต่จริงๆอ่ะเราอ่ะน่าจะเป็น N เหมือนว่ามันจะมีแดงๆด้วย
กลางๆใช่ไหม
แต่ความชอบส่วนตัวเราชอบให้มันเหลืองเลือกไว้
เออ <laughs> เข้าใจ
คือคือบางคนก็แบบอยากให้ผิวดูเป็นนางโทนเหลือง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแต่ว่าความเข้มอ่ะของสีขอให้มันแบบมีความใกล้เคียงกับผิว
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองหยิบสีที่มันดูใกล้เคียงกับผิวหน่อย สาม ดับเบิลยู ศูนย์ ละกัน เพราะว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่แบบปวารณาตัวเองว่าเป็นคนผิวผิวอ่อนนะผิวกลางๆแล้วกัน เวลาลองรองพื้นเนาะควรจะลองกับหน้าไปเลย เราจะได้รู้
ใช่เลือกไม่ได้คือมันเยอะมาก
ให้เขย่าแบบต๊อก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 นิดนึงนะคะให้มันเนื้อมันเข้ากัน
เขย่าก่อนอืมลืมเขย่า
เราเรียงไปเลยละกัน อันนี้ สาม ดับเบิลยู ศูนย์ นี่ สาม ดับเบิลยู หนึ่ง เฮ้ยเหมือนนี้จะได้แล้วด้วย สาม ดับเบิลยู หนึ่งจุดห้า มีจุดห้าไปอีก โอ้ตายแล้ว
อันแรกของเรานะคะ คือสีแคชชู ก็เหมือนจะได้เลย
เออ เออสาม
<laughs> ขอสวอตให้ดูสีที่สองที่หนูลองเนี่ย
ดับเบิลยูสอง
คือสี สี่ เอ็น หนึ่งอันล่าง
เหลือล่างอันนี้อาจจะเข้มไปนิดนึง
เห็นไหมความสำคัญของการที่ต้องมี บี เอ
อันนี้สีอะไร สามเอ็นสอง
สามเอ็น สองวีด บนสุด
ข้างบนก็ได้ เออ ข้างบนดูสวยกว่า เพราะว่ามันเป็นแบบโทนเหลือง
บนสุดอะคือสีที่หนูใช้อยู่เลยแคชู
มันก็ต้องเป็นแคชชู เราขยับเข้าไปใกล้กล้องเอา
โอเค
<laughs> เราใช้ระบบ manual ตัวเองนะคะ dolly เข้าไป
ใช่แมนนวล
เออ อันบนได้ของเราก็คือเราว่าน่าจะเป็นอันกลาง เพราะอันนี้เหลืองเหลืองไปเยอะเลยอันนี้สว่างไป
อันกลางเห็นเห็นแล้วเลยรู้เลยว่าอันกลาง
อืมต้องเป็นอันกลางงั้นดิฉันนะคะก็จะใช้สีที่ชื่อว่า สาม ดับเบิลยู หนึ่ง Tawny ส่วนท้ายก็คือ
วาเลนไทน์ก็จะใช้นี่เลยค่ะ สาม ดับเบิลยู สอง Cashew สีใกล้เคียงมาก
เราก็มีความใกล้เคียงกันเออเขาจะมีเทคนิคที่เขาแนะนำนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เนื้อมันฉ่ำ ซึ่งวาเลนไทน์นั้นเป็นสายเนื้อฉ่ำ เขาก็จะแนะนำว่าให้ผสมกับ เอ เอ็น อาร์
ส่วนทางที่หนึ่งนี้ก็จะเน้นโชว์ finish look ของ
เราจะลงแบบว่า
ของตัวนี้เต็มๆเลย
เต็มเลย เราจะได้รู้ด้วยว่าเออ primer เนี่ยมันแบบ work ได้กับตัวนี้แบบเป็นยังไงบ้างเอ
อืม
เอ็น อาร์ คืออะไร เอ เอ็น อาร์ นั่นก็คือ Advanced Night Repair อยู่ไหน
เป็นอะไรที่เป็นของคู่คู่โต๊ะเครื่องแป้งที่สุดในโลก
<laughs> อยู่ไหนอะ จริงมันดีมากเลยอ่ะ เนื้อมันบำรุงได้ดี เข้มข้นจริงจัง
อืม
แล้วเขาบอกว่าจริงๆเขาทากลางวันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทากลางคืนอย่างเดียว
ตามที่ตามที่เรียนรู้มาคือ ถ้าทากลางวันมันจะช่วยป้องกันผิวจากมลภาวะ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า
ฉันไม่กลัวหรอก พี เอ็ม อ่ะ
ไม่กลัวจริงหรอ
เลือดออกไปแล้ว อ่ะลองผสมดูว่า อุ้ยเราอยากผสม เราอยากรู้ด้วย เราเดี๋ยวเราลองผสมด้วย สามดับเบิลยู
อืม
หนึ่ง เนี่ยแล้วก็เทออกมาประมาณหนึ่งหยดหนึ่งสองหยด คืออันนี้เดี๋ยวเราจะผสมลองเล่าให้ฟังว่าเป็นไง
ผสมกัน
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทารองพื้นอย่างเดียวนะ อยากรู้เหมือนกัน
คือส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าพอผสมแล้วทำให้เนื้อรองพื้นเหลวขึ้น เพราะว่ารองพื้น Double Wear เนี่ยถ้าเกิดลงเดี่ยวๆเขาจะมีความเข้มข้นเซ็ตตัวเร็ว
อืม
พอมี เอ็น อาร์ เข้าไปก็คือ
smooth มากขึ้น
นี่ smooth
แต่การปกปิดอ่ะ ก็ไม่ได้น้อยลงเลย คือก็ยังแบบได้อยู่อ่ะ จริง
เนี่ยทาให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าผสม เอ็น อาร์ ไปแล้วยังจะปกปิดอยู่หรือเปล่า ผสมแล้วไม่ได้ทำให้การปกปิดน้อยลงเลย เรื่องจริงอะไรจริง
คือนี่คือรอยหนวดด้วยนะ หายเลยตอนหนวดคือศูนย์
ยอมใจ
ดีว่ะ โอเคเดี๋ยวน้อง่ทายลงทางหน้า
เริ ม
ส่วนดิฉันจะลงที่เป็นรองพื้นเท่านั้น
ใช่
เราจะได้รู้ว่าทำยังไง
เอาเฉพาะครึ่งหน้าตรงนี้ก่อนละกันให้เห็นว่า
โอเค
before after
ทริคในการลง doublewear เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ผสมอันนี้เนาะ เราก็ลงเป็นที่ๆแล้วเกลี่ยเลย ถ้าเกิดว่าเราจุดๆๆไว้เนี่ย เราต้องแบบเกลี่ยเร็วมากๆ ฉะนั้น เราลงเป็นที่ๆไปแล้วก็เกลี่ยไปเลย น่าจะดีกว่า
ที่เราลงไปก่อนแบบนี้ได้เพราะว่าผสม เอ็น อาร์ แล้วรองพื้นมันเหลวขึ้นนะคะมันไม่ได้เซ็ตตัวเร็ว
อืม จริงๆมืออะถ้าเกิดว่าใครแบบเชี่ยวๆหน่อยก็เกลี่ยได้นะ แปรงก็ได้ คือลงกับอะไรก็ได้หมด
ปกตินี่เป็นคนถนัดใช้มือมาก ที่หนึ่งดีอะ
มันเงาขึ้นนิดนึงด้วยอ่ะเออ
พอมันผสมแล้วมันมีความฉ่ำมากขึ้นเห็นปะแต่ว่าด้วยความที่เขาแบบเป็น double wear
มันก็ยังแบบ doublewear อยู่อ่ะ มันคงความแบบแน่น
เออ มันแน่นแล้วมันก็เซ็ตตัวแบบติดผิวอะเลือกสีถูกมาก
แต่ว่าก็คุณผู้ชมให้ไปเลือกเอาเองนะ เลือกสีที่เคาน์เตอร์เพราะเขามีมากถึง สามสิบห้าเฉดสี
อย่ามาใช้ตามกันนะคะ
ใช
ร่องพื้นต้องไปเลือกเอง หนูผิวแบบนี้ผิวเหลืองหนูควรใช้สีอะไร พี่จะเลือกให้หนูได้ยังไง
เออมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้างมาก แล้วแบบบางคนอ่ะ อย่าง อย่างเนี้ย จริงๆอ่ะผิวไม่ได้ออกโทนเหลืองขนาดนั้น มีชมพูด้วย
อืม
แต่ชอบให้มันเหลือง มันก็จะมีความแบบอยากได้แอบแฝงอยู่นึกออกปะมันก็เลยแบบว่าเออจริงๆเราต้องไปเลือกเอง
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เนี่ยใช้จริงน่าจะเป็น สาม เอ็น ก็น่าจะได้ แต่ว่าอันเนี้ยอยากให้มันดูแบบอมเหลืองนะ
อืม before After ของที่หนึ่งจะมีความ matte มากกว่าส่วนของนี้ก็จะมีความฉ่ำมากกว่า
จริง ใช่ ลงเต็มหน้าไปเลยจ้า
ลงเต็มหน้าเลยนะคะ
เวลารีวิวรองพื้นอ่ะมันก็จะเห็นเลยตรงนี้ไงมันดีตรงที่แบบมันไม่เหมือน
อืมอืม
skincare หรือว่า makeup แบบอื่นที่มันจะต้องทำเยอะอะไรอย่างเงี้ย เห็นเลยลงลงให้ดูเนี่ยเห็นแบบ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ผิวมีความแดงแต่อยากให้มันดูเหลืองมากขึ้น ส่วนคนนี้ก็คือเป็นคนที่ผิวดีอยู่แล้ว ก็อยากให้มันดูแบบสม่ำเสมอมากขึ้น ซึ่งรองพื้นมันก็ทำได้จริงๆ ก็สมควรเนอะที่นางเป็นตำนานเว้ยคือใครที่หาแบบรองพื้นแต่งออกงาน
อืม
doublewear เท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันก็ทาทุกวันได้ แล้วมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เธอชอบนี่ doublewear Nude อะผิวๆกว่าหน่อย ตัวเราชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันปกปิด คือเนี่ยดูเลยว่ามันไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์อีกแล้ว วันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวทาทั้งตัวเลยไหม body paint เหรอ เราอะเคยใช้รองพื้นที่เป็น doublewear เนี้ยในคลิป พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วครั้งหนึ่ง แต่อันนั้นน่ะเราไม่ได้ใช้ร่วมกับตัว primer ของเขา ซึ่งอันนั้นน่ะก็ perform ได้ดี แต่ว่าอันเนี้ยพอรู้สึกว่าใช้กับตัว doublewear ที่เป็นตัว primer แล้วแบบมันเกลี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลยงงมาก่เลยแม่
ใช แบรนด์นี้เขาทำผลิตภัณฑ์มาเพื่อส่งเสริมกันละกัน ตัวเนี้ย เอ เอ็น อาร์ ใช่ไหม ใช้เดี่ยวๆว่าดีแล้ว แต่พอมี Micro Essence เพิ่มเข้ามายิ่งใช้คู่กันประสิทธิภาพยิ่งดีมากขึ้น
อืม อันเนี้ยต้องถามคุณเลยเพราะว่าผมไม่เคยใช้นี้
เป็นน้ำตบใช้ step แรกของการลงบำรุงผิว แล้วพอใช้คู่กันมันเลิศมากใช่ต้องลองขายของอีกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองบ้าง
<laughs> ขายของแบบ
ขายของเก่งด้วยจริงๆอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ confirm คนเดียวนะ คือหลายๆคนเวลาลงพูดถึง Micro Essence ก็คือต้องใช้ร่วมกับ
อืม
เอ เอ็น อาร์ นะคะ
เฮ้ยทายทายนั้นอะไรอ่ะนั่นน่ะดูดูดูนั่นน่ะเออเออเออ
ใช่ค่ะ นี่มีตุนไว้ที่บ้านด้วย
ก็คืออะไร verb to อะไรจูอุ้ยทำไมเป็นลายนี้อ่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ จริงๆแล้ว Micro Essence คือไม่ได้มีส่วนผสมของซากุระ แต่เนี้ยเป็นรุ่นที่เขาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นไป มีซากุระเพิ่มเข้ามา
จริงดิ
ก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น วางขายพฤษภานี้นะคะ
อะไรหรอเมื่อกี้
เมืองไทยเข้าพฤษภานี้ ต้องรีบแล้วนะคะ นี่มีนาแล้ว
ไม่ต้องรีบเพราะว่าขโมยแล้วไง
ดีงาม
เออที่ชอบแบบ finishing ที่แบบ
นี่รู้สึกว่าแบบผิวสวยขึ้นแล้วก็ได้รับการบำรุงไปด้วยในตัวเพราะว่ามี
จริงดูดิ
เอ เอ็น อาร์ อยู่บนใบหน้าด้วย
ทีเนี้ยเขาก็มีสิ่งที่เอาไว้เซตรองพื้นเอาจริงก็คือเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันตื่นเต้นมากนะคะก็คือตัว
เคยใช้ตื่นเต้นมาก
Estēe Lauder Perfecting Loose Powder นะ คือเป็นตัว loose powder ที่เขาเอามาให้ใช้คู่กับรองพื้นด้วย
เป็น translucent นะคะ แป้งฝุ่นโปร่งแสง
ค่ะ
เปิดมาแล้วคือมันเป็นอย่างเงี้ยพี่หนึ่ง
อ่ะ คือมันเหมือนว่ามันมีสองชั้นเอาไว้ปิดเปิดได้
อืม หมุนอย่างนี้ได้
เวลาจะใช้อย่างเงี้ย
เวลาจะใช้เราก็หมุนเปิด
อันนี้คือเปิดแล้ว แต่เวลาจะนั่นเราก็ปิดกรึ๊บ
เพื่อป้องกันความสกปรกเลอะเทอะ
เออเลิศ
เพราะบางทีใช้แป้งฝุ่นก็คือเปิดมาแล้วมันฟุ้งเต็มบ้าน
จริงเราจะชอบเคาะออกมา เคาะแบบออกมาในฝาอย่างเงี้ย แล้วก็ลงด้วยแปรง
อ่ะนี่ลอง ลงด้วยแปรงเหมือนกันพี่หนึ่งมันได้ลุคเบาๆดี
แต่ว่าลงด้วยแปรงเนี่ยก็ทำให้ตึบได้ เพราะว่าอัดเข้าไป
จริงเห็นด้วย
<laughs> เดี๋ยวลองแบบใช้แปรงอัดเข้าไปดู
หนูคือจะเซ็ตเบาๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบหน้าแมทมาก
ตรงข้ามกับน้อง เพราะว่าดิฉัน
ชอบให้หน้าแน่นๆ
ชอบให้มันแบบว่าโหเม็ดอีก Matte อีกเพราะว่าแบบระหว่างวันเราเป็นคนไม่เติมหน้าระหว่างวัน
เหมือนกัน
ไม่ค่อยซับไม่ค่อยอะไรคือแต่งงานก็แล้วก็ออกเลยแล้วก็แบบอ่ะตามมีตามเกิดเลยอะไรเงี้ยต้องแบบแต่งเผื่อหลุดอะแป้งนะคะอนูเบามาก
เราละเอียดมาก
แล้วช่วยเบลอรูขุมขนด้วยดูดิเมื่อกี้อ่ะเนี่ยสมมุติว่าแต่งอันนี้เสร็จนะไปยืนแบบแถวร้านขายเสื้อผ้านี่คนเอาเสื้อมาใส่ให้เลยนะนึกว่าหุ่นโชว์คือเนียนมากคือไม่มีรูขุมเลยอ่ะ
อืม อืม เออเนียนจริง
ไม่แล้วถ้าเป็นหุ่นโชว์ที่แบบดู create หน่อยต้องแบบหุ่นโชว์ร่าเริงเคยเห็นปะ <laughs> เคยเห็นปะหุ่นโชว์ที่แบบอะไรวะ
จะแบบว่านิ่งๆแต่ว่าอ้าปากจะสั้นมีผมสั้น
ไม่ได้แต่แล้วแล้วผมก็เป็นโกโก้ผมแบบเป็นสีสี
เคยเห็น
แล้วบางอันคือตาต้องแบบ อุ้ยหน้าเนียนอย่างนั้นเลยหุ่นโชว์เดินมาเลยบอกว่าอุ้ยแม่นี่หว่า
เนียนมากกริบ
บ
หลุมขนบอกหายใจไม่ได้แล้ว
รูขุมขนโทรเรียกปวีนาบอกได้แค่นี้
ทำไมต้องปิดอะไรขนาดนี้ไม่มีที่หายใจแล้วจ้า
คือแบบเฮ้ยให้ออกมาให้ออกมาหน่อยแต่ว่าไม่ให้ออกตาดูดิแล้วคือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้สีรองพื้นอะดูแบบสว่างขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ผิดสีนะคือลงเยอะแต่ก็ปัดออกทำทำไม
เอา อืมโอเค
เรามาสรุปงานผิวกันก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าเป็นแบบ everyday อันที่ผสม
ค่ะ อืม
เอ เอ็น อาร์ เป็นแบบรู้สึกว่ายังไงบ้างตอนเกลี่ยตอนแบบลงอะไรเงี้ย
ตอนเกลี่ยคือเกลี่ยง่ายมากเนื้อเหลวมากขึ้นพอผสมแล้วก็ทำให้เหมือน
อืม
finish look มันงานผิวสวยๆอะไม่ matte เกินไปไม่ฉ่ำเกินไปพอดีพอดีอืม
อืม แล้วพอลงแป้งทับอะ
ลงแป้งทับตอนนี้คือมันมีความ matte มากขึ้นแต่ว่าในบางจุดใบหน้าค่ะเห็นไหมคะมันมีความ glow บ้าง
เพราะว่าเราไม่ได้ลงเยอะด้วยเราลงบางๆ
ใช่ หนูลงบางๆอืม
อืมส่วนของดิฉันก็คือ Estee Double Wear เนี่ยมีความ matte แล้วมีความปกปิดแล้วบวกกับตัวแป้งอันนี้เข้าไปอีกก็จะยิ่ง matte มากขึ้นไปอีกจริงๆอ่ะบางคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่มันอาจจะ matte ไปหรือเปล่าบางทีพวกเงาหรือพวกอะไรเงี้ยเราใส่ผลิตภัณฑ์เป็นฝุ่นได้ texture มันจะดูเงาแหละแต่มันไม่ได้เป็นเงาเยิ้มมันก็จะเป็นเทคนิคเหมาะกับอากาศบ้านเราคือเราทำเป็น
ค่ะ
base ให้มัน matte ไว้ก่อนแล้วก็แบบเติมเงาเติมอะไรไปแบบอย่างเงี้ยได้แบบ
คือก็เข้าใจแหละว่าทำไมรองพื้นรุ่นนี้ถึง
สวย ถึงเป็นตำนานคือความรู้สึกมันไม่ได้แบบว่าขยับหน้าไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่นะคุยได้ปกติค่ะคุณแม่ทำไมอะคุณแม่อย่างเงี้ยเห็นปะนี่อย่างเงี้ยเห็นปะคุณแม่อย่ามาใช้เอสเต้อย่างเดียวแบ่งหนูด้วย
ใช่ค่ะ นี่ก็คือขำหน้าโยก็คือยังหายใจได้อยู่
นึกถึงตอนนั้นที่ทายอะไปร้อยไหมมาขำได้แค่แบบเฮ้อเฮ้อเฮ้อขำได้แค่นี้แล้วอะไรไปทริปด้วยกันวะทอด
น้อยหนึ่งเป็นคนอย่างนี้ไงใครจะเล่าจำได้ว่าระบมมากอะระบมแบบ หยุดพูดได้ไหมพี่หนึ่ง
แล้วแล้วตอนนั้นคือแบบไหมหลุดไปปมหนึ่งอะเฮ้ย
แล้ว เฮ้ยอะไรอะหยุดพูดก่อน
ได้ได้ดังกึด แต่ประเด็นก็คือผิวสวยจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าให้มันเป็นลุคที่แบบ everyday ละกันนะคะ
ใช่เริ่มกันเลยเยอะ
แม่อยากให้บวชให้หน่อยลูกพระก็เลยบอกว่าใส่บาตรเป็น doublewear นะแม่จะมาปิดคิ้วคิ้วเรามาแล้วนี่ดิฉันจะเอา product Estee อีกตัวหนึ่งที่ฉัน love ให้ดูตัวนี้
คืออะไรอะคะ
blush on ที่เป็นแบบ gradient กัน
เฮ้
สวยปะ
สวย ขอยืมใช้เลย
สีชื่อว่า Witty Peach สวยมาก นี่คือใช้มานานมาก แล้วไม่บุ๋มเลยแม้แต่นิดเดียว คือเขาไม่ได้ใส่แป้งมาเยอะอะเขาใส่แต่แบบ pigment มาจริงๆอะก็จะปัดในโซนแบบกลางๆตรงนี้นะ
ได้สีแบบนัวๆมีเรื่องหลายสีไหม
เราจะปัดแบบโซนกลางๆมีเยอะ มีชมพูไล่ไปขาวด้วย แต่นี่จะเป็นแบบพีชไล่ไปเหลือง ปัดไปเหอะ มันไม่แบบว่า มันไม่ดูแก้มลิง ดูแบบนัวๆ
ใช่ มันดูแบบเนียนๆนัว
ดูเหมือนอยู่ดีๆไปวิ่งมาแบบห้าร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยห้าร้อยเมตรก็ไกลนะ
ห้าร้อยเมตรไกลนะจ๊ะ นี่เตรียมมาให้เลยนี่แบบชอบเอสเต้มาก
อ่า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 เป็นคนที่ชอบเอสเต้มากคุณผู้ชมคุณมีลิปเอสเต้ให้ลองไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขนมาอย่างเยอะเลยอ่ะ
เอาขนมาเลย
มันคือ Estée Lauder Pure Color Desire ก็จะเป็นแบบว่าแพ็กเกจที่แบบ เอ้ย เอ้ย
สีนี้อาจจะไม่ใช่ everyday look นะคะ
ไหนมีสีอะไรบ้าง โอ้ยสีนี้ไหมสีนี้ไหม everyday
สีนี้ไหมคะ
every night ละกัน อันนี้เดี๋ยวดูสี อมชมโอ้ไหนสีไหนที่คุณบอกว่าเป็น everyday ของคุณอะ
สีที่หนูชอบมากที่สุดอะนูที่สวยที่สุด
อันนี้คือคุณอมเข้าไปหรือเปล่าคะ คุณทาหรือว่าคุณอมแล้วก็บุ๊บบุ๊บบุ๊บออกมา
พอใช้บ่อยมันก็เลยเลอะมาด้านข้างไงอืม
อ่ะขอทาได้ไหมล่ะแบบว่า
ทาได้ที่แททู
เฮ้ยเนื้อมันลื่นแบบ แล้วบางบางมากเลยอ่ะ
เป็นเนื้อแบบครีมมี่แต่ว่าสีคือปาดเดียวจบเห็นปะ
เออ จริง เฮ้ยกลิ่นหอมด้วย smooth มากคุณผู้ชมเอ้ย
มันมีนูดแบบหลายโทนอันนี้คือโทนแบบออกม่วงๆกะปิกะปินิดนึง Give In ก็สวยเหมือนกัน
อืมโอ้ยนี่ก็สีสวยเลยก็ได้นะ
คือแบบนูดเนี้ยคือนูดที่ดูแพงมาก
จริง แล้วเหมือนว่าเติมเต็มร่องปากดีมาก
ใช่ เป็นลิปที่แบบดีมากอะรุ่นเนี้ย
อ่ะขออีกรอบนึงค่ะ รุ่นนะคะก็คือ Estée Lauder Pure Color Design Lipstick อันนี้สี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Let go
อันนี้คือ หนึ่งศูนย์สอง Give In นะคะ ติดกันเลย หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง
อืม
ที่หนึ่งจะออกแบบนูดน้ำตาลของหนูจะออกแบบนูดชมพูนิดๆอืมชมพูม่วงกลีบบัวเป็นสีที่แบบ
แบบชมพูม่วงเนาะกลีบบัวอะไรอย่างเงี้ย จริง
everyday look มากอะแล้วสวย
ลองอีกสีเข้มนิดนึงแล้วกันเอาแบบทาด้านใน หนึ่งศูนย์สาม
มันจะออกโทนแบบ
อ่าโทนแบบไปด้วยกันได้
ใช่ เริ่มเกิน everyday look แล้วอะ
ไปเรื่อยแล้วอ่ะ และนี่ก็คือ everyday look นะคะ ของเราทั้งสองคน ก็เป็นลุคที่ง่ายๆ แต่งออกจากบ้านได้แบบไปไหนก็ได้อะความดีความชอบของลุคนี้ก็คืองานผิวนั่นแหละ เรา create กันมาตั้งแต่ตอนแรก
หน้านี้นะคะกับ Double Wear เนี่ยบอกเลยว่าเช้าผ่านไปเช้าของอีกวันหนึ่ง
เฮ้ย อันนี้จริงๆจริงๆ
<laughs> จริง
มีถามว่าพี่คะมันติดทนถึงเมื่อล้างอะค่ะเออ
ๆค่ะหนูล้างเมื่อไหร่
หนูล้างเมื่อไหร่ก็คือทนมากนะ แล้วคือหน้าเนี่ยไม่ได้ดูแบบหนา หรือว่าดูแบบเยอะอะไรมากมายนะ เพราะว่าเหมือนกับเดี๋ยวนี้มันก็ makeup อะเป็นอะไรที่แบบเราเลือกได้
อืม
เราสามารถเลือกเอา finish ที่มันปกปิด
อืม
แต่ว่าเราก็ทาอะไรให้มันดู soft ลง มันก็ดูเป็นงานผิวที่แบบบ้าของเราผิวเราไม่มีรองพื้นเลยอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่ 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 สวยมาก
ก็วันนี้นะคะมาลอง Estée Lauder ให้ดูเนาะที่เป็นแบบตัว Double Wear แล้วก็มีการแบบใช้ร่วมกับตัว Double Wear ที่เป็น Flawless Hydrating Primer ด้วย มีตัวแป้งด้วย
นะคะ
แล้วก็มีตัวแบบ Estée Lauder อะไรกรุบกริบที่ทายแบบว่าหยิบมาด้วยเป็นแบบว่าโบนัส
ใช่ คือให้รู้เลยแหละว่าแบรนด์เนี้ยมีดีหลายอย่าง
จริง
อืม
แล้วคือคนที่บอกว่า Estée Lauder เป็นแบบเครื่องสำอางของแม่หรือเปล่า เนี่ยแม่ปะ
แต่งออกมาเป็นยังไง
วัยรุ่น เอ
ด
อ
ู
ใครที่อยากได้เครื่องสำอางที่มีประสิทธิภาพดีๆ ก็ไปลองดูได้นะจ๊ะ
ใช่
สมแล้วที่นางเป็น ตำนานตบมือค่ะ เอาวันนี้ขอบคุณน้องไทน์มากนะคะ ที่มาเล่น doublewear แต่เราจะไม่จบแค่นั้น เพราะว่านี่คือคลิปที่เป็น
ใช่ค่ะ
everyday เดี๋ยวต่อไปนะคะ ในช่องของน้องไทน์นะคะ ก็จะมีคลิปที่เป็นออกงานกลางคืน
ใช่
เออ ที่มีความแบบ makeup แบบมีสีสันมากขึ้น
แน่นๆเป็นพี่หนึ่งมากขึ้น
เอออันนี้คือเราแบบว่าร่างแบบร่างสามยังไม่ร่างสิบเดี๋ยวเรามาดูร่างสิบนะคะ
ก็ไป
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าลองแต่งไปกลางคืนบ้างใช้ doublewear นี่แหละ แล้วก็
แต่ว่าทำให้มันแน่นมากขึ้น
แต่งให้มันดูแบบใช่ตื่นเต้นอ่ะ
ก็ติดตามกันได้ที่ช่องวาเลนไทน์อืม
เออ โอเค งั้นก็วันนี้ก็ขออนุญาตไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ product ของ Estēe Lauder นะคะ ก็ไปดูที่เคาน์เตอร์ Estēe Lauder ทุกสาขา
ใช่
ได้เลยนะคะ
แล้วก็มีถ้าเกิดว่าแบบไม่ว่างไปที่เคาน์เตอร์ก็มีช็อปออนไลน์นะคะดับเบิลยู
จริงเหรอ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท esteelauder ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่านอนนอนอยู่ตีสองตีสามนอนไม่หลับก็ช้อปปิ้งได้ เออ ใครเครียดไงก่อนนอน แล้วพบกันนะคะ ในคลิปของน้องไทน์นะคะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ฉันจะแต่งตาสีฟ้า
ไอ้ยังมีต่อเหรอ
ฉันพูดแค่นี้ ฉันจะมีตาสีฟ้า เอสเต้ต้องจัดให้ฉัน ถูกเลย แล้วฉันบอกว่าฉันวันนั้นฉันใช้ผิดนะเนี้ย เขาบอกว่าให้เอารองพื้นทา ฉันทาทั้งขวด หนักหน้ามาก เพราะว่าฉันเอาแปะไว้อย่างนี้ ทำผิดนะคะ ต้องแก้นะคะ
โอ้ยค่ะ
ก็คือต้องมาทำคลิปแก้เลยนะคะ ใครทาทั้งขวดบ้าเหรอนะ เออ ไปแล้วค่ะ ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย ฉันจะทาทั้งขวด ฉันจะทาอย่างนี้เลย ฉันจะติดเป็นกิฟแบบ แบบเด็กแบบเปรี้ยวๆแบบกิฟเอสเต้ดีไหม
ดี
ไม่ดี <laughs> ไปแล้ว
พอไปจริง
สวัสดีค่ะ